สวัสดีครับชอบรีวิวนะครับวันนี้ผมตื่นเช้ามาเพื่อที่จะหยิบไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมได้มาเมื่องานอีเวนต์คราวที่แล้วที่ผมได้มีโอกาสได้ไปเยือนที่กรุงเทพนะครับแล้วก็เป็นการเปิดตัวน้ำหอมนะครับแบรนด์ใหม่นะครับชื่อว่า PRANN นะครับก็คืออยู่ในเครือของแบรนด์ PROAD แล้วก็ MITH นั่นเองนะสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์ทางเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับของแบรนด์น้ำหอมในเครือของ MITH กับ PROAD เนี่ยก็น่าที่จะถูกอกถูกใจก็น่าที่จะได้ไปสัมผัสกับน้ำหอมในแบรนด์ของ PRANN กันเรียบร้อยแล้วนะในงานนี้เองครับผมก็ได้รับเป็นของแบบเป็นของที่ระลึกกลับมาด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นชุดน้ำหอมทั้ง8กลิ่นของเจ้า PRANN นี่เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูครับว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะก็เดี๋ยวผมจะให้ดูกับแพ็กเกจของเขาก่อนแล้วกันนะครับว่าเนี่ยขนาดว่าเป็นแค่เพียงไอชุดน้ำหอมที่แบบว่าตัวทดลอง8กลิ่นเนี่ยเขาก็บรรจุเอาไว้นะครับในกล่องแบบ เป็นกล่องกระดาษเนี่ยนะครับแล้วก็มีการฉลุเอาไว้นะครับคำว่า PRANN เห็นไหมไอ้ www.pranperfume.com อันนี้ก็ นี่เลย เวลาเปิดก็นี่ครับก็จะไม่ปั๊บขึ้นมาเหมือนเป็นแม่เหล็กแท็บไว้ตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาเราก็จะเจอกับนี่เลยครับ อภิมหาความหอมของ PRANN Perfume นะครับมีทั้งหมด8กลิ่นนะครับ2 4 6 8นี่เลย แล้วเขาก็จะซ่อนเรื่องราวเอาไว้นะครับเล็กๆเป็นกิมมิคเอาไว้ที่บริเวณของฝาเนี่ยครับของกล่องเขาแบบนี้นะครับ สำหรับ message หรือว่าข้อความที่เขาฝากไว้นะครับเขาก็จะบอกว่า สายลมปราณผ่านโปรยโชยพกผิน โรยระรินกลิ่นสุคนมนสวรรค์ สลักจิตติดตราตรึงพึงนิรันดร์ นานชั่วกันมิสางลางเลือนไป เป็นไงครับสำหรับคำโปรยนะครับของน้ำหอม PRANN เนี่ยครับเขาก็จะสื่อสารให้เห็นว่าไงครับนี่คือกลิ่นนะครับที่มาจากแบบอารมณ์แบบมาจากเป็นมนต์ของสวงสวรรค์นะสำหรับคำว่ามนต์สวรรค์เนี่ยผมมองว่าด้วยความที่น้ำหอมแบรนด์ของ PRANN เนี่ยครับทั้ง8กลิ่นเนี่ยครับเขาเป็นการรังสรรค์จากกลิ่นเนี่ยครับมาจากฝีมือของ Master Perfumer ชื่อดังนะครับก็พูดง่ายๆคือสำหรับเบื้องหลังของกลิ่นนะครับก็เป็นการปรุงแต่งกลิ่นเนี่ยโดย Perfumer ชื่อดังก้องโลกนะผมพูดแบบนี้นะครับ ก็จะไล่ไปแต่ละกลิ่นนะครับว่าจะเป็นท่านไหนบ้างครับที่มาแบบรังสรรค์กลิ่นให้แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยในงานเนี่ยครับคือผมไปดมเนี่ยผมสะดุดอยู่กลิ่นหนึ่งซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความแบบดอกไอริสนะแล้วผมก็ชื่นชอบมากๆเขาจะใช้ชื่อว่า The Persistence of Memory นะครับคือเป็นกลิ่นที่แบบมีกลิ่นของดอกไอริสให้แบบรู้สึกแบบ มันหอมแบบหรูๆสะอาดสะอาดแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมแบบชอบมากๆออกแป้งๆหน่อยๆนะคือในแต่ละวันเนี่ยหากเราแบบอยากจะแบบว่าให้ดูแบบเป็นทางการหน่อยแต่ว่าก็ดูสบายๆด้วยนะไปในแบบในทิศทางเดียวกันเนี่ยจะพูดไงดีมันมีความย้อนแย้งใช่ไหมแต่คือตัวผมเองเนี่ยบางวันเนี่ยคือผมก็อยากจะใช้กลิ่นแบบง่ายๆแต่ในความง่ายก็ซ่อนอะไรที่แบบให้มันดูแบบหรูหราเข้าไปนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับไอตัว persistent of memory เนี่ยตอบโจทย์ผมมากๆเลยนะมันคือกลิ่นไหนอะไรแต่ผมขอหาก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เขาเรียงมายังไงบ้างผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบก่อนนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ไหมอ่ะ ไม่ใช่ Arabic Nights เจอแล้วครับตัวนี้นะครับก็คือ The Persistence of the Memory นะครับนี่เลยครับ ก็ ให้ดูไปแบบนี้นะ มันจะมีความแบบว่า luxury นะ luxury นะเพราะว่าในลายนี้ของเขาเนี่ยครับมันจะเป็นลายแบบ exclusive ดังนั้นแล้วเนี่ยครับ MITH ที่ว่าดีอยู่แล้วนะ PROAD ที่ว่าดีขึ้นมาอีกหน่อยและสำหรับตัว PRANN ตัวนี้ก็ถือว่าดีแบบ extremely เลยนะครับคือเป็นแบบว่าในเลเวลของความเป็น exclusive ไปเลย คือถ้าจะเทียบเท่าเนี่ยคือผมก็พอจะมองไปได้ว่าก็แตะๆแบบ niche brand ไปแล้วนะครับ สำหรับในเรื่องของกลิ่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ insert เป็นวิดีโอที่ผมตัดภาพมาในงานนะครับก็จะไล่ไปแต่ละกลิ่นไปเลยแล้วกันนะว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยชื่อว่าอะไรแบบไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกันนะผมตัดมาแล้วนะก็เข้าไปดูสักหน่อยแล้วกัน ครับตอนนี้เราก็กลับมาที่บรรยากาศของ PRANN อีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นวันที่2แล้วนะวันนี้น่าจะเป็นวันเปิดตัวนะครับอีกวันหนึ่งนะสำหรับคนที่เป็นแฟนๆของ MITH และก็ PROAD นะก็สามารถเข้ามาชมงานได้อีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังมีคนแบบเข้ามาแบบให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับมาดูสีสันนะครับของงานแล้วก็มาดูในเรื่องของ เสน่ห์แล้วก็ศิลปะนะครับในการปรุงแต่งกลิ่นโดย Master Perfumer ชื่อดังระดับโลกซึ่งมีแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็คือไล่กันมานะครับนี่เป็นกลิ่นแรกนะครับจะเป็นของ โอเค เดี๋ยวเราลอง ตัวนี้เป็น Arabian Nights นะครับชื่อออกแนวเป็น Arabian Nights เลยนะออกแนวแบบอาหรับหรือเปล่า หอมดีนะ เมื่อคืนนี้ไม่ใช่เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะเราเจอตัวจริงของผู้ปรุงท่านนี้ไปแล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้ฉายรูปด้วยนะ <laughs> เพราะว่าคนเยอะนะครับ เนื้อหอมดีนะ คือกลิ่นจะมีความเป็นแบบ หากใครที่ชอบ niche brand แบบ niche brand ตัวแบบเด็ดๆน่ะ ได้ vibe ของความเป็นกลิ่นแบบแนวแบบอารมณ์คล้ายๆนึกไปถึงแบบกลิ่นแบบเขม่าเขม่าควันควันเหมือนกับแบบว่า นึกถึงความเป็นแบบถ้าพูดตรงๆเลยนะ นึกไปถึงอเวนตัสนะ <laughs> ให้ความรู้สึกแบบนั้นแต่กลิ่นคือแบบดีเลยอ่ะใครชอบแบบกลิ่นแบบแนวนี้นะ แนะนำเลยครับ ขอดู presentation หน่อย นี่เลยครับ Arabian Nights นะครับหรูหราฮารุฮารานะครับโอ้ยชอบชอบกลิ่นนี้ก็ชอบอ่ะ <laughs> ชอบอีกแล้วเปเป้ มันจะมีความเป็นแบบมะนาวมะกรูดเบอร์กามอตอะไรแบบนี้นะเออเออหอมดีหอมดี very good เรามาต่อเนื่องที่กลิ่นที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นในรุ่นที่ชื่อว่าอะไร L'amour A O อะไรสักอย่าง O C Label นะครับ Perfumer ท่านนี้ก็จะเป็นคุณเอมิลี่นะครับผมเรียกสั้นๆแล้วกันเนาะเรียกชื่อยาวแล้วเดี๋ยวเรียกผิด <laughs> เรามาดู full presentation ของเขานะครับขวดฮารุฮาราเหมือนเดิมนะครับ ในความเป็น line up ของความเป็น PRANN นะตรงที่หัวสเปรย์ก่อน เหมือนกับแบบลองเหล้า <laughs> หอมหอมครับ หอม นี่ ดูนี่ เห็นไหมเห็นไหม มีความเป็นแบบสะบัดสะบัดผ้า <laughs> เดี๋ยวนะสะบัดเดี๋ยวเราสเปรย์เองเลยนะครับ โอ้เป็นละออง ถ้ากลิ่นนี้นะ คือจะอู้จะใดดีล่ะ <laughs> อู้กับเมืองละ คือ top note ของเขาเนี่ยคือมีความเป็นแมนดารินนะ คือมันแมนดารินพวยพุ่งออกมาเลย คือกลิ่นหอมแบบ fruity ส้มๆออกมาในช่วงแรกๆเนี่ยครับ แล้วก็แบบหอมดีนะ ใครที่ชื่นชอบแบบกลิ่นแบบออกแนวแบบส้มๆอ่ะ คือตัวเนี้ย มันล้อไปตามแบบ presentation เลยนะครับ ประมาณนี้เลยอ๋อมี jasmine ด้วย มี peony นะครับ อ๋อไม่น่าล่ะนะครับ สาวๆนะครับที่ชื่นชอบกลิ่นหอมๆแบบน่ารักติดหรูๆหน่อยๆนะครับกลิ่นนี้นะแนะนำเลยนะครับ แนะนำไปดูกลิ่นต่อไปกันดีกว่า กลิ่นต่อไปนะครับ จะเป็นอะไร Madame Butterfly นะครับ โอ้เป็นมาดามเลยนะครับ Madame Butterfly ซะด้วยนะ Butterfly นี่ล้อไปได้ถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะความเป็นอิสระเสรีก็ได้หรือว่าจะอะไรต่างๆนะแต่เดี๋ยวเรามาชื่นชมกลิ่นดูครับ อันนี้นะครับ นี่เลย full presentation ของเขานะครับ แล้วก็จะมีแบบอารมณ์เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> สาวญี่ปุ่นกะเขาเรียกอะไรนะ กี่อะไรนะ เรียกไม่เป็นทั้งหมด โอ้ย perfumer ท่านนี้นะครับก็คือ คาอะไรเนี่ยคาริสเหรอคาริสเบเกอร์นะครับคาริสหรือคาริสคาริสแหละคาริสเบเกอร์ เรามาลอง ละอองฝอยๆแบบเดิมนะครับ กลิ่นนี้รู้สึกเหมือนกับแบบให้ความรู้สึกแบบ fresh อะ fresh อยู่นะ fresh อยู่ แต่จะมีความแบบ floral เข้ามากลัวๆในเนื้อกลิ่นนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบ อาจจะเหมือนกับออกแป้งๆนะ powdery powdery หน่อยๆ ก็ลองไล่ดูที่โน้ตกลิ่นของเขาได้ อ๋อ นี่ไงกลิ่นเปิดที่ให้ความรู้สึกแบบตื่นตัว เพราะว่ามันจะมีความเป็นแบบเบอร์กามอสนะโรสแมรี่นะอะไรแบบนั้นนะ แล้วก็มี cypress cypress ที่จะให้ความรู้สึกแบบ ถ้าเกิดใครเห็นแบบโทนเขาเรียกว่าอะไรครับ ตัวส่วนผสมของเนื้อกลิ่นถ้าเจอคำว่า cypress เนี่ยผมจะรู้สึกถึงความแบบ มีแบบมันไม่ใช่ว่าคิวๆนะ <laughs> มันจะแบบมีความแบบ กลิ่นแบบสะอาดสะอาดขุ่นขุ่นมัวมัวแต่ก็ไม่มัวแต่ออกแป้งๆอะไรเงี้ยมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกัน ตัวนี้นะครับมาดู Presentation ของเขานะมายุรานะครับมายุราพิรมชื่อแบบไทยไทยนะครับ แต่กลิ่นเนี่ยคือแบบปรุงแต่งโดย Master Perfumer ที่ นะ International นะครับผม ตัวนี้คือโอ้โอริเวียเบโอริเวียนะครับโอริเวียเบเชลหรือว่าโอริเวียเบเชลอะไรสักอย่าง แต่ว่า คุณโอลิเวียเนี่ยคืออยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้ำหอม designer brand ระดับโลกนะครับ หรือว่าพวก niche brand เนี่ยก็คือ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลาย ๆ กลิ่นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตัว test โอเคเราอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ ใช่ไหม ใช่สิ จะมีความเป็นแบบ นกยูงนะ พร้อมสะบัดปีก <laughs> นี่เลยครับ มายุราพิรมนะครับ โอ้ อันนี้กำลังจะดู อ๋อ anise anise นี่น่าจะเป็น อะไรอย่างก็ เป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบกระดาษ test จุกลูก เดี๋ยวเราลองสเปรย์ดู กลิ่นกันนะครับ โอ้ หลบก่อน ตัวนี้รู้สึกถึงความแบบหอมแบบเย็นๆนะครับ อาจจะเป็นด้วยความเป็นเนื้อกลิ่น คือสมัยทำรีวิวน้ำหอมแรกๆเดี๋ยวเวลาเป้พูดถึงความเป็น patchouli เนี่ย แล้วเป้นึกถึงความแบบรู้สึกแบบเย็นๆหอมแบบเย็นๆอะไรเงี้ย คนที่เขาแบบเก่งๆเนี่ยเขาก็จะแบบเฮ้ยคุณเป้ patchouli กับความเย็นๆมันอาจจะไม่ได้ไปด้วยกันเสมอไปนะ แต่ไม่รู้ว่าโดยส่วนตัว ผมรู้สึกแบบนั้นนะจริงๆนะและสำหรับไอตัวกลิ่นเนี้ยมันมีคำว่า patchouli ด้วยนะ แล้วมันก็ให้ความรู้สึกนั้นนะคือผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่หอมแบบ หอมเย็นๆระเรื่อระเรื่ออะไรเงี้ยครับกลิ่นดีนะครับสำหรับมยุราภิรมย์นะ ดีเลยดีงาม โอเคเรามาที่กลิ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3 4กลิ่นที่5นะกลิ่นที่5นะครับผมตัวนี้จะเป็นของ ตัวนี้เป็นตัวที่เปเป้ชอบมากๆนะครับ ก็คือในชื่อกลิ่นมันชื่อว่าPersistence of Memory นะเป็นกลิ่นแห่งความทรงจำดีๆ จริงๆเลยนะครับ Perfumer ที่ปรุงแต่งก็คือคุณ Honorine Bronx นะครับ แล้วก็ จะบอกว่าเป็นกลิ่นที่ถูกจริตเปเป้มากๆนะ ตัวนี้ Musk Smoking Pepper Jasmine Petals โอเค มาเดี๋ยวเรามาดู full presentation ของเขานะ หรูหรานะครับ เดี๋ยวมาดูมา test กลิ่นกันนะครับผม จุกรูนะ นี่ เรามาพลิกดูด้านในนะที่เขาจะซ่อนกิมมิค เอาไว้นะ ถือว่าเป็นงาน art อย่างหนึ่งนะของการแบบเขาเรียกว่าครับ <laughs> ในเรื่องของแพ็กเกจอะไรต่างๆนะ แล้วก็ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้คือเปเป้ชอบกลิ่นนี้มากๆเลยนะครับคิดว่าเดี๋ยวน่าจะโดนกันนะ จุกรูนะครับ เนี่ย ชอบอ่ะ <laughs> คือถ้าใครที่ ดูรีวิวเปเป้เนี่ยจะทราบดีว่าเป้เนี่ยชอบความเป็นเนื้อกลิ่นของความเป็น Prada L'Homme นะ Dior Homme Sport แต่แบบนี้ใช่ไหมซึ่งในน้ำหอมตัวที่เป้ชอบเนี่ยมันจะมี layer ของกลิ่นของความเป็นของดอกไอริสเนี่ยครับสำหรับไอตัวนี้ครับสำหรับ Persistent of Memory เนี่ยเขาก็จะมีเนื้อกลิ่นจะมีchart note กลิ่นเนี่ยจะเจอคำว่าเห็นไหม ไอริสแล้วก็มีความเป็น musky ออกแป้งๆหน่อยๆแล้วก็เป็นกลิ่นแบบดอกไอริสที่หอมแบบ มันให้ความหรูหราโออาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคือเขาไม่ได้ใช้ยากนะ คือสามารถแบบใช้แบบใส่ไปทำงานอะไรเงี้ยครับแบบสามารถที่จะแบบว่าใช้ในเป็นแบบ daily use ได้แต่ว่าจะดูแบบมี step ของการแบบ มันดูดีอ่ะดูดีกว่าการใช้น้ำหอม citrus ทั่วไปนึกออกไหมเออ หอม ชอบ <laughs> โอเคครับ เราต่อเนื่องกันมาที่กลิ่นที่ 6 นะ <laughs> นะตอนนี้เป็นThe Art of Mosaic Tiles นะครับ เป็น perfumer ชื่อดังอีกท่านหนึ่งเลยนะ แล้วก็เปเป้เนี่ยชื่นชอบผลงานของเขามากๆ คือคุณโอลิเวีย เครสนะครับ แล้วก็ฝีมือการปรุงแต่งเขานี่คือไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายเลยนะขออนุญาตเดี๋ยวหยิบตัว test แป๊บหนึ่งนะครับเรามาดู full presentation ของขวดนะครับ ก็ประมาณนี้เหมือนกันแต่ที่แตกต่างกันคือด้านในซ่อนกิมมิคอะไรต่างๆไว้ก็นะเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งของ PRANN เขาเนาะ ตอนนี้แขกเริ่มเข้ามาใน <laughs> ตอนนี้แขกเริ่มเข้ามาในงานเยอะแยะแล้วเดี๋ยวเป้ต้องรีบรีวิวแล้วนะครับ ขอเลยหัวสเปรย์ เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองสเปรย์กันดูนะครับ กลิ่นนี้จะมีความแบบ a little bit sweetie จะมีความแบบ หอมแบบกลิ่นออกแนวแบบน่ารักน่ารักอ่ะ คุณหนูคุณหนูหน่อยๆไม่รู้นะ แต่คือแบบว่า นึกไปถึงน้ำหอมแบบผู้หญิงหลายๆตัวที่มีความเป็นแบบราสเบอร์รี่หรือว่า ถ้าใครชื่นชอบความหอมแบบ อารมณ์แบบ Mon Paris อะไรเงี้ยของ Yves Saint Laurent อะไรเงี้ยนะแต่ว่าคือ ผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าโอลิเวียเครสเนี่ยคือเขาจะถนัดในเรื่องของการปรุงแต่งน้ำหอมผู้หญิงแบบโทนกลิ่นแบบเนี้ย แล้วมันแบบเนี่ยมันใช่เลยอะถ้าคือเรามาได้กลิ่นไวฟ์ต่างๆ ที่มันเข้ามาในหัวเนี่ยคือเนี่ยคือผลงานของเครสหรือว่าโอลิเวียนะหอมมากๆ ใครชื่นชอบความหอมแบบฮารุฮาราแต่ติดมีความแบบคุณหนูที่เล่นเล็กๆเนี่ยอันนี้ได้นะ ตัวนี้ได้เลยนะครับ ดูtop note จากโน้ตต่างๆของเขานะ เห็นไหมมีความเป็นเกรปฟรุตอะไรไวโอเลตเอ ใช่เลยครับ นี่คือเครสเลย ไปเดี๋ยวเราต่อเนื่องกันด้วยกลิ่นต่อไปแล้วกันเลยอ่ะ มาต่อเนื่องกลิ่นต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ คุณแม่ <laughs> คุณแม่แอนฟริปโปนะครับ ก็ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้ำหอมระดับโลกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดู full presentation ของเขานะครับ งดงามตามท้องเรื่องนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาดูก่อนนะครับ ก็ ผลงานของคุณแอนฟริปโปนะครับเขาก็จะมีความโดดเด่นอยู่แล้วในเรื่องของกลิ่นของแบบเป็นความแบบ กลิ่นเข้าถึงง่ายใช้ง่ายแล้วก็สาวๆหลายๆคนเนี่ยที่ สำหรับคนที่แบบว่าใช้น้ำหอมบ่อยๆเนี่ยแล้วก็ติดตามผลงานของเขาเนี่ยครับก็จะทราบดีว่าคุณแอนฟริปโปเนี่ย ปรุงเขาเรียกว่าปรุงกลิ่นไหนออกมาใช้ก็ตามเนี่ยคือใช้ง่ายแล้วก็เข้าถึงง่ายนะเดี๋ยวเราลองดูซิว่ากลิ่นนี้ชื่อว่า Reflections of Clouds on the Water Lily Pond Lily Pond sorry <laughs> ออกเสียงผิด จะสังเกตว่าถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของน้ำหอมในเครือของ MITH และก็ PROAD เนี่ย ในตัวของ PRANN เองเนี่ยครับเขาจะมีการแบบตั้งชื่อให้แบบมีความแบบ remind ไปถึงแบบน้ำหอมในเครือของเขานะอย่างไอตัวเนี้ยจะมีคำว่า water lily pond นะเราเคยคุ้นเคยกันในของ MITH ใช่ไหม เนี่ยหอมเหมือนอารมณ์แบบว่าเป็นกลิ่นของผู้หญิงที่เดินอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรครับ ทุ่งหญ้าที่มีดอกไม้ข้างทางแล้วก็แบบว่ามันเดินออกมาจากในบ้านแบบโดโรธีอะไรเงี้ย หอมดีครับI like it นะ มาครับแล้วมาถึงกลิ่นสุดท้ายของ PRANN นะครับ กับคนนี้เลยนะครับ ก็คือคุณคุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะ ก็จะเป็น คุณอะไร <laughs> คุณนาตาลีลอสันนะครับถ้าไม่นึกไม่ออกแต่จริงๆแล้วเราเห็นหน้าแล้วก็เข้าใจกันได้นะว่าเธอเป็นใครนะเธอเป็น master perfumer ชื่อดังอยู่ท่านหนึ่งที่ MITH แล้วก็ PROAD นะครับหมายก็แล้วครับ เขามารังสรรค์ปรุงแต่งกลิ่นให้กับแบรนด์ในเครือของเขาเนี่ยหลาย ๆ ตัวเลยนะเดี๋ยวเรามาดู full presentation ให้ดูนะครับ ตัวนี้ในชื่อรุ่นที่ชื่อว่า อะไรอย่างก่อน Empress Flower of Night Nightingale อ๋อ Nightingale โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองสเปรย์กันดูนะครับ ขอบคุณค่ะ ลองสเปรย์ดูเล็กๆเบาๆ ฮะ อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวก่อน สเปรย์ก่อนเราค่อยไปตัดต่อ สุมาเตอร์ ได้กลิ่นลอยไหม อะไร อืมฮึอืมฮึ กลิ่นนี้นะของนาตาลีลอสันนะตัวนี้นะเมื่อวานนี้มาดมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะแล้วก็คือถ้าไม่คิดอะไรมากนะไม่ต้องไปดูchart note อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าใครที่ชอบแนว musky นะออกแบบแป้งๆกลิ่นที่หอมแบบมีความแบบ flirt flirt ออกแนวแบบยั่วๆเล็กๆเบาๆเนี่ย ตัวเนี้ยใช่เลยนะ ผมนึกไปถึงน้ำหอมตัวดังๆ อย่างเช่นแบบพวกแบบ Narciso Rodriguez นะพวกแบบ Fleur Musc เอยอะไรเอยคือกลิ่นคือว่าไม่ใช่ว่าเขาไปล้อเลียนตามเลยนะแต่ว่าผลงานการปรุงแต่งเนี่ยมัน ถ้าแนว musky ที่ออกแนวแบบแป้งๆแล้วก็ให้อารมณ์แบบใช้แล้วแบบมีความรู้สึกแบบ มันมีอะไรอ่ะเออเนี่ยนี่คือโทนกลิ่นของแนวแบบอย่างเงี้ย <laughs> ผมรู้สึกแบบนั้นนะแล้วก็ เราลองดูที่ลักษณะของ ส่วนผสมของเขานะครับ เราก็จะเห็นเลยครับว่าเห็นไหมมันจะมีความเป็นทั้ง vetiver patchouli musk นะครับ อะไรต่างๆ มีกลิ่นดอกไม้มวลดอกไม้ต่างๆ ล้อไปตามที่กิมมิคที่มันซ่อนอยู่ภายในขวดของเขานะครับ เห็นไหม ดีงามเลยทีเดียวนะครับกลิ่นนี้น่าจะ สาวๆ น่าจะชื่นชอบมากๆ อีกตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่าถ้าใครที่ชื่นชอบแนวแบบ musky เนี่ย ต้องโดนตกแน่ๆนะ PRANN นี้เอาไปเลยนะ โอเคแล้วครับวันนี้นะครับเปเป้ก็นะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศของงานเปิดตัวน้ำหอม PRANN อีกครั้งหนึ่งเนาะเมื่อสักครู่นี้มีน้องเขาแอบแซวนะว่าพี่มาวันนี้ต้องได้ไปสักหนึ่งขวด เมื่อกี้เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ได้ทุกขวดเลย <laughs> พูดเล่นนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครนะครับที่อยากจะมาสัมผัสประสบการณ์กับน้ำหอมของ PRANN นะครับก็สามารถมาชื่นชมกันได้นะจริงๆแล้ววันนี้คือคงตัดต่อคลิปไม่ทันนะเพราะเดี๋ยวต้องกลับเชียงใหม่แล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครได้มาชมรีวิวแล้วนะครับสามารถเดินเข้ามาดอมดมกลิ่นก็ได้นะครับที่ Central World นะเขาก็มีอยู่ที่ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 นะเข้ามาดูแล้วก็มาดมกลิ่นกันได้เลยนะแล้วก็มาเลือกดูซิว่ากลิ่นไหนเหมาะกับตัวเราอะไรต่างๆเนาะยังไงวันนี้เปเป้ก็ขอฝากไว้กับทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะกับบรรยากาศนะครับคนกำลังเริ่มเข้ามากันแบบเยอะแยะมากมายแล้วยังไงก็ฝากน้ำหอมของ PRANN เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับเปเป้ด้วยวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.